ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับ ใน สปอย Berserk EP ที่ สามสิบแปด ก่อนจะไปฟังบายสีสปอยนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกดกระดิ่งกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสีสปอย Berserk ใน อี พี ที่ สามสิบแปด กันเลยดีกว่าครับ เมื่อครั้งยังเด็ก สงครามเล็กๆ ที่สมมุติขึ้นกับเหล่าสหายในตอกของกำแพงหินในสลัม เกียรติยศอันจอมปลอมและกองขยะที่สรรสร้างว่าเป็นของมีค่า แสงระยิบระยับของกองขยะเหล่านั้น เทียบไม่ได้เลย กับแสงที่ฉาบทออยู่ที่เหนือยอดภูเขาที่สุดปลายทางนั้น ในตรอกที่มืดมนและเรียงรายไปด้วยนางโลมและแหล่งอบายมุขที่สุดปลายทาง ประกายสีทองที่เจิดจ้าสว่างไสวยิ่งกว่าสิ่งไหนในยามสนธยาเช่นนี้ ขยะในมือที่ช่วงชิงมา มันเทียบไม่ได้เลยกับของมีค่าที่สุดปลายทาง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เราก็ได้ทิ้งขยะเหล่านั้น เพื่อชิงของที่สุดปลายทางแห่งนั้น กรีฟีดหวนนึกถึงความหลังเมื่อครั้งอดีต กับการเล่นบทบาทสมมุติกับเด็กคนอื่นๆในตอกสลัม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความฝันของเขา ว่าสักวัน ปราสาทและอาณาจักรที่มองเห็นได้ในตอนนี้จะเป็นของเขา แต่ในตอนนี้ ความคิดของกีฟีดที่ดูสับสน ในความมืดมนที่ไร้แสงสว่าง ประสาทสัมผัสที่ไร้การรับรู้ เขาไม่รู้ว่าตอนนี้เขาบ้าไปแล้วหรือเปล่า หรือนานแค่ไหนแล้ว ที่เขาได้เห็นแสงสว่างเป็นครั้งสุดท้าย แต่ไม่ว่าที่แห่งนี้จะมืดมนสักขนาดไหน แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนอยู่ในมโนคิดของเขาอยู่เสมอ นั่นก็คือกัต กัตดูจะเป็นสิ่งเดียวที่ฉุดรั้งให้กีฟีดมีสติและสำนึกของเขาให้คงอยู่ได้ ในบรรดามิตรมากมายหลายร้อยแล้วศัตรูหลายหมื่น ไม่มีใครเลยที่กีฟีดจะควบคุมหรือบงการไม่ได้ ถ้าเป็นมิตรก็จะมีแต่ความนับถือและมิตรภาพ ส่วนถ้าเป็นศัตรูก็จะมีแต่ความหวาดกลัวและชิงชัง แต่ทุกคนก็ล้วนเป็นหมากบนกระดานที่กีฟีดได้วางเข้าไว้ แต่เมื่อไหร่กันที่หมากบนกระดานตัวหนึ่งได้มีอิทธิพลต่อเขามากถึงขนาดนี้ คนที่น่าจะอยู่ในอุ้งมือเขามากที่สุดอย่างกัตกลับมีอิทธิพลต่อกีฟีดมากขนาดนี้ จุดเริ่มต้นบนทางเดินในตอกหินนั้น เขาได้วิ่งมาไกลมากแล้วเมื่อเทียบกับปลายทางที่เขาดันด้นมา ปราสาทที่เคยสว่างเฉิดฉายอยู่สุดปลายทางนั้น แต่ตอนนี้ใบหน้าของกัตที่ปรากฏขึ้น และเปล่งประกายเด่นชัด จนกลบฝันที่สุดปลายทางนั้น กรีฟีดตื่นขึ้นมาในห้องขังที่มืดมิด แต่ภายใต้ความมืดมิดนั้น เขาได้มองเห็นอะไรบางอย่างซึ่งกระจ่างชัดอยู่ในมุมมืดแห่งนั้น จุดที่มองเห็นได้ในความมืด เผยให้เห็นอะไรบางอย่าง ที่อยู่อีกฟากของผนัง สิ่งนั้นกำลังดันก้อนอิฐก้อนเล็กๆให้หลุดออกมา มันคืออะไรกันแน่ นี่คือความฝันอย่างนั้นเหรอ กรีฟีดที่สับสนกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า ก้อนหินก้อนหนึ่งได้หลุดออกมา เผยให้เห็นอะไรบางอย่าง สิ่งนั้นมันเหมือนเลือด หรือชิ้นเนื้อที่ไร้รูปร่าง มันกำลังคลืบคลานออกมาจากรูของผนังนั้น มันคือภาพลวงตาอย่างนั้นเหรอ สติที่กำลังสับสนของกีฟีดคิดกับสิ่งที่เขาเห็นอยู่ในขณะนี้ ก้อนเนื้อที่บิดเบี้ยวเหล่านั้น ค่อยๆคลืบคลานออกมาจากผนัง พร้อมกับเอื้อมแขนเล็กๆที่บิดเบี้ยวนั้น มาที่มือซึ่งไร้เรี่ยวแรงของกีฟีดเจ้าชาย เสียงในโสตความคิดของกีฟีดที่รับรู้ได้ถึงเสียงที่แทบจะเป็นการกระซิบของก้อนเนื้อที่บิดเบี้ยวเหล่านั้น เจ้าชาย กรีฟีดย้ำคำนั้นในใจ พวกมันได้กระซิบเบาๆว่า มันเฝ้ารอการที่จะได้พบกับกีฟีดมานานแสนนาน เจ้าชายของเหล่าผู้ที่ได้รับการยกเว้นจากกระแสแห่งกรรม เหล่าเนื้อที่บิดเบี้ยวนั้นจับมือของกรีฟีดพร้อมแสดงความคารวะที่ได้รับการเข้าพบ กรีฟีดมองการกระทำของสิ่งที่เขาเห็นอย่างไม่เข้าใจ กรีฟีดมองดูผ่านที่รูผนัง ในรูนั้น กรีฟีดได้มองเห็นมิติที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ที่นั่นมีเงาของอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เสียงที่กระซิบของร่างเนื้อที่บิดเบี้ยวได้บอกว่า อีกไม่นาน ในเวลาที่เหมาะสม เจ้าชายก็จะได้พบกับที่อยู่ของเขา ในฐานะ ราชาแห่งโชคลาภของผู้หิวโหย ที่จุดตั้งแคมป์ของกองพันเหยี่ยว พวกเขากำลังเตรียมตัวสำหรับการดำเนินการช่วยเหลือกรีฟีดถึงแม้สมาชิกแนวหน้าส่วนใหญ่จะได้ไปช่วยกรีฟีดแต่ริเคโดที่บาดเจ็บนั้น เขาต้องอยู่ที่นี่ อาการบาดเจ็บของเขาอาจจะทำให้การช่วยเหลือกรีฟีดผิดพลาดได้ริเคโดรู้จะเสียใจที่เขาไม่สามารถร่วมเดินทางไปกับทุกคนได้ แต่จูโดได้ปลอบใจริเคโดพร้อมรับปากที่จะช่วยกรีฟีดออกมา ลิเคโดขอให้กัตร่วมช่วยเหลือกีฟีดและร่วมกับกองพันเหยี่ยวเหมือนเมื่อครั้งเก่าก่อน กัต ยิ้มรับกับลิเคโด แคทก้าเรียกประชุมและบอกถึงแผนการที่กำลังจะเริ่มขึ้น แคทก้าได้แบ่งการปฏิบัติการออกเป็นสองส่วน หน่วยแรกคือหน่วยที่จะช่วยเหลือกีฟีดออกมาจากที่คุมขัง ซึ่งประกอบด้วยแคทก้า กัต จูโด และพิพิน และหน่วยที่สองประกอบด้วยโคคัตและทหารรับจ้างที่เหลืออยู่ที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อกำหนดหน้าที่แล้ว แคทก้าได้ออกคำสั่งให้ทุกหน่วยออกเดินทางในทันที สิ้นเสียงของแคทก้า พวกเขาทั้งหมดควบม้ามุ่งตรงเข้าสู่วิมดัมในทันที สามวันต่อมาหน่วยของแคทก้าก็มาถึงวิมดัมในตอนดึก ที่สุสาน พวกเขาได้กำลังค้นหาอะไรบางอย่างอยู่ กัต ที่ไม่เข้าใจได้สอบถามถึงเหตุผลที่ต้องมาที่สุสานแห่งนี้ จูโดอธิบายกับกัต ถึงทางลับที่เป็นเส้นทางที่จะนำพวกเขาไปสู่นครวินดัมได้ ปราสาทหรือเมืองหลวงมักจะมีช่องทางหลบหนีฉุกเฉินเช่นนี้เสมอ เพื่อหลบหนีในยามสงคราม และพวกเขาก็จะใช้เส้นทางนี้เพื่อลอบเข้าสู่นครวิมดัม กัตที่แย้งกับคำบอกของจูโดถึงโอกาสที่จะค้นพบทางลับที่ซุกซ่อนอยู่ แต่ยังไม่ทันที่กัตจะกล่าวจบ แคทก้าก็ได้พบกับสัญลักษณ์ของทางลับนั้น ตาขนาดเล็กบนป้ายหลุมศพคือสัญลักษณ์ของเส้นทางดังกล่าว พี่พินได้ออกแรงดันป้ายหลุมศพนั้นออก เผยให้เห็นช่องทางลับที่มีบันไดซ่อนอยู่เบื้องล่าง กัตได้เสนอกับแคทก้าว่า เธอควรจะรออยู่ที่นี่ เพราะตอนนี้แคทก้าคือแม่ทัพคนสำคัญของกองพันเหยี่ยว แคทก้าปฏิเสธกับกัตเพราะภารกิจที่อยู่เบื้องหน้าต้องการกำลังคนที่มีฝีมือ กัตที่กำลังจะโต้แย้งแคทก้า แต่เธอก็ตรงเข้ามากระทบอกของกัตพร้อมกับบอกกัตถึงความสัมพันธ์ที่แสดงออกมาของคนทั้งคู่ แคทก้าไม่อยากให้กัตห่วงเธอจนเกินไป ความสัมพันธ์ที่แสดงออกของคนทั้งคู่นั้นทำให้จูโดและพิพินอดขำไม่ได้ เมื่อตกลงกันได้แล้ว ทั้งหมดจึงได้ใช้เส้นทางลัดนี้มุ่งเข้าสู่วินดัมในทันที ทางลัดในอุโมงค์ที่ทอดยาวนี้เต็มไปด้วยน้ำที่ขังอยู่เต็มพื้น กัตที่กำลังมุ่งหน้าไปช่วยเหลือกีฟีดอยู่นั้น เขากำลังคิดถึงกีฟีด เพราะถ้าหากช่วยเหลือกีฟีดได้แล้ว ความทะเยอทะยานของกีฟีดที่จะชิงบัลลังก์มิดแลนด์จำเป็นต้องมีกัต กัตที่สับสนในการกระทำของตนเองที่กำลังทำอยู่กับอนาคตที่ตนเองได้เลือกไว้แล้ว กรีฟีดอาจจะกลับมาผงาดได้อีกครั้งและสานต่อความฝันของเขาโดยมีกัตอยู่เคียงข้าง กับกัต ที่เลือกเส้นทางของตัวเองไว้แล้ว ที่จะใช้ดาบตามหาฝันของตัวเอง กัต ที่ยังเลือกไม่ถูกกับความคิดที่สับสนนี้ และตอนนี้ดูเหมือนพวกเขาก็จะมาถึงจุดสิ้นสุดของทางลับแล้ว กัตเองดูจะทึ่งกับพวกของจูโดมาก ที่พวกจูโดสามารถค้นหาทางลับเข้าสู่วิมดัมได้อย่างง่ายดาย จูโดได้บอกถึงสายลับที่มีอยู่ในวิมดัม อีกทั้งเส้นทางลับนี้ก็ได้มาจากสายลับคนนี้เช่นกัน พวกเขาโผล่มาที่สุสานหลวงภายในวัง ที่นั่นใครบางคนกำลังรอพวกเขาอยู่ กัตที่เตรียมท่าโจมตีคนลึกลับนั้น แต่แคทก้าได้ห้ามกัตไว้ พร้อมบอกกับกัตถึงแนวร่วมของพวกเขาที่เป็นสายลับและคนส่งข่าวให้แก่แคทก้า สายลับภายใต้ผ้าคลุมดูดีใจมากที่เห็นทุกคน เธอดูจะจำกัตได้ดีในฐานะคนสนิทของกรีฟีด และชายที่เรียกยูริอูดว่าลุง สายลับได้เปิดผ้าคลุมของเธอออก เธอคือเจ้าหญิงชาลอต กัตดูจะประหลาดใจไม่น้อยที่เจ้าหญิงชาลอตเป็นสายให้กับกองพันเหยี่ยว แคทก้าแนะนำตัวกับเจ้าหญิงชาลอตพร้อมขอบคุณสำหรับสิ่งที่เจ้าหญิงชาลอตมอบให้ ชาลอตที่ดูเหมือนจะจำแคทก้าได้ แต่เธอเพิ่งจะดูออกว่าแท้จริงแล้วแคทก้าคือผู้หญิง ชาลอตดูจะแปลกใจที่ครั้งแรกที่พบกัน ทั้งที่นั่นสว่างและชัดเจนแต่กลับแยกแคทก้าไม่ออกว่าเธอคือผู้หญิง ซึ่งต่างกับตอนนี้ถึงแม้จะมืดมัวและไม่ชัดเจน แต่เธอก็ดูจะรู้ได้ในทันที ความเป็นแม่ที่กำลังเริ่มขึ้นกับแคทก้า ทำให้เธอดูมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น แคทก้าตัดบทเพราะการช่วยเหลือกีฟีดดูจะเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า เจ้าหญิงชาลอตเองก็ดูจะเข้าใจ เธอรีบนำทางทุกคนในทันที ขณะที่พวกเขาเดินฝ่าความมืดที่ว่างเปล่าของวิงดัม แคทก้าที่กำลังสงสัยกับบทบาทและความสำคัญหลังจากนี้ที่กีฟีดจะมีให้กับเจ้าหญิงชาลอต กรีฟีดในฐานะนักโทษ กับทายาทอันดับหนึ่งของมิดแลนด์ สถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แวบหนึ่งในความคิดของแคทก้า เธอรู้ดีว่าลึกๆแล้ว เธออิจฉาชาลอต ในฐานะผู้หญิงของกรีฟีด แคทก้าได้เอื้อมมือของเธอไปจับที่มือของกัตไว้ กัตดูจะประหลาดใจเล็กน้อยกับพฤติกรรมของแคทก้า แต่แคทก้าก็ต้องละมือออกจากกัตทันทีที่เจ้าหญิงชาลอตเอ่ยขอโทษกับทุกคนถึงสิ่งที่พ่อของเธอได้ทำกับกีฟีดและทุกคน แคทก้าเข้าใจดีกับสิ่งที่เจ้าหญิงได้บอกกับทุกคน แต่จูโดที่กำลังสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการกวาดล้างใหญ่ของกองพันเหยี่ยว เจ้าหญิงดูจะอึกอักที่จะตอบโดยมีสาวใช้ของเธอได้ปรามไว้ แต่เจ้าหญิงก็เลือกที่จะบอกความจริงที่เกิดขึ้นให้ทุกคนได้รับรู้ เธอเล่าถึงการมาของกีฟีดในยามค่ำคืนที่ห้องนอนของเธอ แต่ทันใดนั้นยามสองคนที่ได้เดินตรวจตราบริเวณนั้นก็ได้พบเข้ากับกลุ่มของพวกแคทก้า กัตและจูโดที่เตรียมพร้อมสำหรับภารกิจที่อยู่เบื้องหน้า แต่เจ้าหญิงชาลอตได้รีบตรงไปหาทหารยามเหล่านั้นทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้แสงจากคบเพลิงของทหารยาม ส่องเห็นใบหน้าของพวกกัต เพราะทุกคนในกองพันเหยี่ยวต่างก็เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีแม้เวลาจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ตาม ทหารเหล่านั้นส่องไฟไปที่หน้าของเจ้าหญิงชาลอตเมื่อประจักษ์แล้วว่าคือเจ้าหญิงทหารยามก็ได้คุกเข่าขอโทษที่ล่วงเกิน เจ้าหญิงได้บอกกับทหารทั้งสองถึงการออกมาเดินเล่นในยามวิกาลเช่นนี้และขอร้องให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ พร้อมกันนี้เจ้าหญิงก็ได้ติดสินบนกับทหารทั้งสอง ทหารยามที่ดีใจกับเงินสินบนนั้นได้กล่าวฝากเจ้าหญิงกับพวกของกัต ที่ทหารเหล่านั้นเข้าใจว่าคือทหารองครักษ์ กัต ชมเจ้าหญิงถึงจิตใจที่เข้มแข็ง แต่ยังไม่ทันขาดคำเจ้าหญิงก็ทิ้งตัวเป็นลมไปด้วยความตื่นเต้น เธอกล่าวออกมาอย่างจริงใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำไปก็เพื่อกรีฟีด คำพูดที่ออกมาจากใจของชาลอต ทำให้แคทก้านิ่งไป กัต ที่เข้าใจแคทก้า เขาตรงเข้ามาหาเธอ พร้อมกับพูดกับแคทก้าอย่างติดตลก ถึงการที่จะเป็นผู้นำทางให้ในเวลาที่ใจของแคทก้ากำลังสับสน ถึงแม้แคทก้าจะปฏิเสธข้อเสนอของกัต แต่เธอก็จับผ้าคลุมของกัตไว้ ในเวลาที่ใจกำลังสับสน ทางเดินก็ดูจะไม่เหมือนเก่า กัตมองดูแคทก้า เขายิ้มออกมาอย่างเข้าใจ ในที่สุด กลุ่มของกัตก็มาถึงหอคอยเก่าแก่ ที่นี่มันใหญ่โตและดูน่ากลัว จูโดอธิบายว่าหอคอยแห่งนี้เรียกว่าหอคอยแห่งการคืนชีพ หอคอยแห่งนี้เป็นหอคอยที่เก่าแก่ที่สุดในบรรดาหอคอยที่มีอยู่ในมิดแลนด์ทั้งหมด มันได้ถูกสร้างพร้อมกับการสถาปนานครมิดแลนด์ ในสมัยสงคราม ที่แห่งนี้ใช้เป็นที่คุมขังนักโทษและเชลยศึก เจ้าหญิงชาลอตได้เสริมขึ้นว่า ถึงแม้ในตอนนี้เองที่นี่ก็ยังเป็นคุกอยู่เช่นเดิม และกรีฟีดก็ได้ถูกคุมขังอยู่ในชั้นล่างสุดของหอคอยแห่งนี้ เมื่อมาถึงที่นี่แคทก้าได้บอกกับเจ้าหญิงให้กลับไป เพราะการที่เจ้าหญิงไม่อยู่ในห้องบรรทมอาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายตามมาได้ แต่จูโดได้เข้ามาทักท้วงแคทก้าพร้อมดึงตัวของเธอไปปรึกษาเป็นการส่วนตัว จูโดได้บอกถึงข้อได้เปรียบถ้ามีเจ้าหญิงเป็นหลักประกันหากมีความจำเป็น แคทก้าดูจะไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ เจ้าหญิงชาลอตที่ได้ยินคำปรึกษาของคนทั้งคู่ เธอยินดีที่จะเป็นตัวประกันและขอร้องให้แคทก้า พาเธอหลบหนีไปพร้อมกับกีฟีด ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Berserk EP ที่ สามสิบแปด ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ